อันนี้มาเที่ยวเขาค่ะ แถวไหนเนี่ย ข้างบ้าน เอ้ยไม่ใช่ เออออกมานอกบ้านประมาณกี่กิโล ยี่สิบกิโลเมตร ล้อมรอบด้วยภูเขาค่ะเพื่อนๆ เขตไรน์แลนด์ฟัล ประเทศเยอรมนี ไปด้วยภูเขาและต้นองุ่น เขตนี้เขาผลิตไวน์กันค่ะ มีเด็กคนมีโรงไวน์เหมือนบ้านเราก็คนอีสานชาวสวนชาวไร่ชาวนา แต่ที่นี่เป็น
ไว้หมดเลย อืม
ชาวสวนไวน์ค่ะเพื่อนๆ
นี่ นี่นะ
ต้นองุ่นใบเหลืองหมดแล้ว เดือน Oktober แล้วเนาะ วันนี้โชคดีอากาศมีแดด ไหนถ่ายยัง
อือฮึ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอไง
ไหน ขอโทษ <laughs> เราโอ้ยตายแล้ว โอ้ย
อุ้ยดูดิ
ไม่ได้ตั้งหลัก
อืม
ไปเที่ยว อันนี้รถฉันเองค่ะ
อือฮึ
สีคนกับสีรถเหมือนกันเลยอะ
อือฮึอือฮึ
แล้ว อันนั้น <laughs> ไปยืนทำไมไป
ก็หันมาว่างไปเฮ้ยนางก็ไม่หันมาเลยเออโดนโดนค่าปรับมาเนี่ยพี่น้องก็
มันฉีดยาเปล่าวะ เฮ้ย แล้ว kann ich überlegen? เฮ้ยพอแล้วนะ
Ist schon abgeerntet, oder?
เอ่อ kann man essen?
Ja, warum sollst du nicht essen können?
Genau.
Ja, kannst essen.
มาแล้วค่ะเมืองไวน์กวดกวดไวน์เขียนว่าไงเนี่ย
เห็น
Ja, guck mal Platz.
ไว
นี่เพื่อน
ไว้นี่สวยนะดูดิแบบบ้านเขาอะเนาะ
ไป
อืม
Dankeschön.
So. Hast du das gelesen schon?
Ja, ich hätte gern eine Kürbiscremesuppe, bitte. Zweimal.
Genau. Richtung
Du nicht, ja, okay. Das war's. Dankeschön. ว้าว สีไวน์เพื่อนๆดูสิ ดำมาก ซุปฟักทองค่ะเพื่อนๆ ซุปฟักทอง อืม อืม Oktober.